สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมิวไปแจกข้าวที่ม็อบชาวนาเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับนักแสดงสาวหมิว สิริลภัสเพราะมีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาได้ติดตามกันตลอดซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้มีโอกาสได้ไปแจกข้าวแจกน้ำและร่วมพูดคุยกับคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่ม็อบชาวนาอยู่หลายครั้งซึ่งม็อบชาวนานี้เป็นม็อบที่มีชาวนานับพันชีวิตมาชุมนุมกันเป็นระยะเวลากว่า2เดือนแล้วเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินของชาวนาโดยเกิดจากชาวนามีต้นทุนการผลิตและเพาะปลูกสูงขึ้นแต่สามารถขายข้าวได้ราคาถูกมากจนไม่มีเงินใช้หนี้และบางครั้งก็ขาดทุนล่าสุดหลังจากที่หมิวมาแจกข้าวคุณตาคุณยายทั้งหลายก็ได้ทำเซอร์ไพรส์หมิวด้วยเพราะรู้ว่าใกล้ถึงวันเกิดของหมิวแล้วจึงรวมเงินกันซื้อเค้กก้อนเล็กๆมามอบให้กับหมิวพร้อมกับร่วมร้องเพลงวันเกิดให้กับหมิวด้วยโดยหมิวได้โพสต์ระบุข้อความว่าเค้กก้อนแรกของวันเกิดปีนี้ได้มาจากคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายจากแฮชแท็กม็อบชาวนาเมื่อวานขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกความเอ็นดูวันเกิดปีนี้ขอให้ชาวนาทุกคนสมหวังกับข้อเรียกร้องนะคะได้กลับบ้านหายเหนื่อยกันสักทีแฮชแท็กหมิวสิริลภัสทำเอาชาวนาเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับหมิวสนั่นเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักที่ทำเอาชาวเน็ตยิ้มตามไม่หุบเลยแหละครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ